ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวนะ จะมา สู้กับนักมวยนั่นเอง มาชวนนักมวยสู้ ทางชีวิตที่อยู่ประมาณ 70% เราใช้สลับมือกับใช้นวมนะครับ มานี่ ให้มันใส่กันแล้วดูลีท่านักมวยนะฮะ ก็ ลี เอาต่อยมา จับแทงเข่าเข่าเข่า ตายซะงั้นนะโอ้โหก็จอกมาก นักมวยค่ายนี้ อันนี้ก็กองเชียร์มีกล้ามดูมีกล้ามนะ ต่อยได้แค่นี้เหรอต่อยที่ละหมาดแค่นี้เหรอ มันไม่ใช่ไม่ได้ไปชมมวย จับแทงเขาดิเตะไข่แม่ง ตายคาเวทีที่มึง ทืบซ้ำแม่งเลย ตาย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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เฮ้ย มวยต่อยมวยไม่สนใจอะไร กูฆ่าให้100%ไม่ต้องไปใช้นวมสู้กันไอ้กาก อุ้ยอ่ะ ไหนว่าทางเข้า จะตายเพราะพวกนี้แหละ ดีโอ้โหไม่เหลือแค่นี้ ดูนักมวยต่อยจะเป็นไรไหมเนี่ย4 5 6 7 8ตายไหมตายไหม กากว่านักมวยใครนี่ เตะใครเตะตูดเตะ เตะเฮียอะไรก็เตะต่อยเตะต่อยต่อย โอ้โหหมัด โอ้ ล้มนานเลยโอ้ โอ้โหแม่งโหดว่ะ แม่ โอ้ตอนนี้มีการสลัดนิ้ว ไปทางไหนวะ ค่ายมวยเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่ตัวนี้ เดี๋ยวความจำมันจะเต็มก่อนนะเนี่ย เอารถคันไหนก็ไปวะคันนี้ก็ได้ ขี้เกียจหาเรื่องให้ติดดาวแล้ว มันลำบาก ช่วยบอกผมทีมันไม่ใช่ความฝัน ซื้อขนาดนี้จะแฟนใครช่างมัน เมาแล้วไม่คุยกันถึงไหนถึงกันมันจะไม่มีใครให้เรามาคบกันสิ่งที่คิดและสิ่งที่ฝันเอาไว้ จะมากไปไหมไปทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ โอ้ย You are me a lot to me I'm feeling for you โอเค เดินไปก็ได้วะ จะล้างแค้นมาละ ตำรวจครับ ดูตำรวจแม่งขี่รถไม่ดูประชาชนเลย ดูนี่ตำรวจขี้หาย โอ้โห มันบอกว่า ถ้านิ่งจะสู้บ่ 1 2 3 4 5 6 เข่าเสร็จแล้วมาฟาดนี่โคตรโหดอะ ตายยัง ตายแล้วนะ โอ้ย ดูไหน ไอเนี่ยเมื่อกี้ในข่าวว่าโหดอะ 1 2 3 4 5พอ เอาต่อยมา เราบล็อกไม่ได้ว่ะ ต่อยกระยอกกระยอกเงี้ย ไม่ได้กินหรอก หมัดเบาไปหนู โอ้ย อยู่ดีมันต่อยตั้งนานต่อยได้แค่นี้นะ อืม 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายยังตายยังตายแล้วเหรอ เออน่ะต่อยมัน <laughs> เอาที่ไม่รีบฆ่ามันวะ โอ้โห ขนาดนี้ให้เนี่ย มึงฆ่าช้าใช่ไหมมึงก็ตายแทนแล้วกัน แล้วมันก็ ยอม โอเค ยอม ไม่ยิงเลย เอาเฮ้ย ยอมไหม ยอมไหม มันจะติดดาวอ่ะ มันวิ่งเร็ว เดี๋ยวจะไปขี่เล่นครับเวลาขี้เกียจสู้กับพวกนักมวยแล้ว นักมวยที่กาก คงจะลืมความรักที่เขา ร้องเพลงเงี้ยอะไรเนี่ยร้อง ตำรวจจ๋า สู้กับตำรวจนัดเดียวไม่เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวเราไปร้านพิซซ่าดีกว่า ไอ้เหี้ยร้านพิซซ่าพ่อมึงทางนี้ เดี๋ยวแม่งมันบังคับรถไม่ได้วะแม่งเหงื่อแตก เหี้ย ทำมาเป็นเก่งขี่รถยิงเหรอ ลุกมา ระเบิดถล่มนี่มึง เอ้ยเราไม่มีระเบิดนี่หว่าแม่งตอนนั้นจำได้ว่าเราเริ่มเกมใหม่ ระเบิดหายเลย เดี๋ยวได้ลูกน้องแล้ว ไอ้รุ่นนี้แม่งก็กันกระสุนดีจัง แต่3ดาวฮอมาแล้วกู โอ้นี่ท่ออะไรเนี่ย แม่งระเบิดเป็นชุดเลย นาฬิกายังคง เปลี่ยนไป กากว่าตำรวจ 3-4 คนแม่งยิงไม่โดนกูเลย หรือเปล่า ไปเพิ่มเลือดแป๊บ
ฉันอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมทะเลาะและหยอกล้อเธอโกรธฉันง้อตอนคอเราเขินอาย
โอ้ยกินพิซซ่ากินพิซซ่า
คนในใจเธอขอให้โชคดีจงมีความสุขกับ
หน้าคนขายแม่งคนตีนว่ะ
และในทุกๆวันฉันอ้อนวอนขอพรต่อจัน
ไอ้ฟูล็อก นี่กินแล้วเพิ่มดีนะแนะนำ อร่อยอะไรไม่รู้10 บาทเอง
เพราะในความจริงมันคงไม่ใช่
ยายแก่นี่มึงเดินมาทำไมมึงมีตังค์ไหม ฮะ มึงมีตังค์ไหม
เธอเดินกับ
มีตังค์ไหม
ลืมความรักที่เราเคยมีให้
เอ็งทำไมมาคนเดียว ผัวมึงอยู่ไหนผัวมึงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฆ่ามึงตายคาเก้าอี้
เปลี่ยนทิศทาง
เตะดาก
ไม่นานเราก็คง
หัวกระจุย ไม่กระจุยไม่ใช่ CJ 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 แม่งโหดอยู่แล้วไม่รู้อะไร ไปข้างนอกเลย ให้ตำรวจกลัวเลยเหรอ เชี่ยสีดาวแล้ว อะไรยิงไม่โดนสักแอะ
ที่เรายังรักเขาอยู่
ปืนนี่มันจะดูระเบิดเร็วดีนะ ไอ้เหี้ยฮอมา โอ้ อันนี้ร้านอะไรวะ ตัดผมเหรอ <laughs> บายบาย กออกไปก็โดนก็นำเลย นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ไม่เห็นมีรถแถวนี้เลยแม่ง โอ้ย มีตำรวจเต็มเลย ตายแน่กู โอ้ย โอ้เหี้ยโอ้เหี้ย ไม่มีรถอะไรไปด้วยเอาคันนี้แหละ โอ้ยเหี้ยหัว โอ้มันยิงหัว ใหญ่ๆนะ เดี๋ยวยางแตก ไม่คนนี้ไม่ต้องอยู่เดี๋ยวนี้ ฉลาดมันยิงยางเว้ย เอาเหี้ยกูเพิ่งนั่งรถมารถความ เป็นเลยแล้วงานนี้ <coughs> ถ้าตายก็ตายด้วยกันนี่นะเว้ย <coughs> โอ้ยโคตรโหดเลยตำรวจ โอ้ มึงขี่ไปไหนเอ้ยไม่ได้พาดูรถเท่ๆเลย รถเท่ๆมันหายไปไหนหมดวะ
ที่ว่ากูเชื่อใจบอกตัวเองให้เข้มแข็งไม่งั้นกูคงไม่มีใครเคียงข้างก็อยากจะมีบ้างแบบว่าเธอให้ของขวัญกอดฉันเอาไว้แน่นๆโพสสเตตัสว่ารักคนปัจจุบันคอยชวนคุยคอไลน์ไม่เว้นแม้แต่ละวันแต่ที่กูพูดมันไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่ช้ำช้ำช้ำไม่ว่าจะช้ำเท่าไรก็ยังคงรอรอรอไม่ว่าเธอไม่เข้าใจฉันยังรอเธอรออยู่ที่เดิมแม้ว่าเธอจะอยู่กับเขา
เอาจะขอมันนี่ให้เป็นแก๊งทีมไม่ได้ เยี่ยมโหดนะ โหดเลย ไม่มีชุดเกราะสักเท่าไหร่ ถ้าฆ่าตำรวจแม่งก็ติด2ดาวเพราะฉะนั้นเราจะไม่ฆ่า แต่ถ้าชนก็ไม่รู้จะว่าไง โว้ว ไปขี่จักรยานดีกว่าไปโอ้ไปโดนหอโดนหอโดนหอพ่อมันตอนนี้ ไม่ใช่แล้ว มันเลี้ยวรถไม่ได้วะ เดี๋ยวพ่อเหงื่อป่าวะ เนาะ ให้ตำรวจจับไม่หรอก โอ้โหมึงอย่าห่วงกันนักนะ สู้ตายหรอวะเอ้า
ห่วงไม่สีดาตัวพี่นั้นขอโทษที่พี่นั้นทำไปเพราะหูเบาและความโกรธ
ไม่ใช่ในอ่ะ
โมโหร้ายเธอทั้งที่ไม่มีความผิดไม่สนเรื่องที่เธอเจอมัวแต่
มา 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 นี่รถเท่ไปแล้ว โอ้ยหาตั้งนาน เป็นไง สวยไหมสวยไหมโอ้ยเฮีย โอ้ยไปไป ไอ้สร้างรถนี่ หน้าจอสัมผัสจางอยู่แล้ว โอเค นี้ก็ไปบายละ ค่อยมาดู part อื่นแล้วกัน โอเค part นี้มีแค่นี้แหละ มาโชว์เล็กๆน้อยๆ <laughs> เป็นว่าขี้กาก ไปเชื่อคนอย่างเขา บ๊ายบาย บุ่ม บุ่มดีวะ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยเฮ้ยรถระเบิดรถระเบิด ดูระเบิดหน่อย ระเบิดระเบิด จบได้สวย